But are we here to say, Lord, here I am. Send me?
หรือเราอยู่ที่นี่เราจะบอกพระเจ้าว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ขอใช้ข้าพระองค์เถิด
Vision 111
นิมิต111
will not happen unless you say, here I am, send me.
นิมิตนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นจนกว่าที่ตัวท่านเองจะบอกว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ใช้ข้าพระองค์ไปเถิด
Reaching millions of Thai for the Lord Jesus will not happen unless you say, here I am, send me.
การนำคน1 ล้านคนมาถึงพระเยซูคริสต์จะไม่เกิดขึ้นถ้าท่านไม่กล่าวว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ใช้ข้าพระองค์ไปเถิด
Tonight, are you ready to say, Lord, here I am?
ในค่ำคืนนี้ท่านพร้อมหรือไม่ที่จะบอกว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์อยู่ที่นี่
I am here, ready to serve, ready to volunteer to serve you.